It's late in the evening, glass on the side. I've been sad with you for most of the night. Ignoring everybody here, we wish they would disappear, so maybe we could get down now. I don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be mine, lady. And to
ก็จะมีเกมมากมายจริงๆนี่ฮะเจอแล้วฮะเกม Assassin's Creed นะฮะ นี่ครับ เกม Assassin นี่เป็นไง นี่ครับผมเกม Assassin's Creed นะฮะ แล้วก็เกม Far Cry 2 นะฮะ เกม Far Cry 2 นะครับ แล้วก็เกมAssassin ภาคอีกภาคหนึ่งนะครับเป็น Assassin ภาคAssassin อะไรอ่ะ Freedom เหรอ Freedom Assassin's Creed Freedom นะฮะ แล้วก็ Assassin's Creed อะไรเนี่ย Assassin's Creed ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเกม Batman อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเกมFar Cry 3 ด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็จะมี Far Cry 3 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ แอปนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนการดาวน์โหลดเลยนะครับผมจะสอนการดาวน์โหลด เกม Far Cry 3 แล้วกันนะฮะ กดเข้าไปที่ สีเขียวตรงนี้ครับจุดไข่ปลาที่ผมติ๊กไว้แล้วนะฮะก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึง ไม่ขึ้นอะไรนะครับให้เรากดกลับครับ กดกลับ เดี๋ยวผมโหลดเอ้ยมีเกม Assassin นี้ด้วยว่ะ เฮ้ยเจ๋งอะ Assassin's Creed Syndicate อะ เฮ้ยมีด้วยว่ะ กดเข้าไปครับ กดโหลดเข้าไปให้หมดครับ กดโหลดเข้าไปให้หมดครับเกมไหนที่มันมีครับ เราต้องโหลดให้หมดครับ Assassin ด้วยฮะ กดโหลดไปฮะ Assassin ครับ โหลดให้หมดครับ โอ้พอเราโหลดเกมทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดกลับแล้วก็กดดูด้านล่างครับจะมีลูกศรการดาวน์โหลดตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับสังเกตตรง จุดไข่ปลาผมด้วยนะครับโอเคกดเข้าไปนะครับ ต้องดูคลิปแบบละเอียดละเอียดนะฮะผมถึงจะสอนได้ Transformer เอาออกไปนี่ครับ เกมทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Far Cry 3 แล้วก็ Assassin's Creed Syndicate แล้วก็ Assassin's Creed อะไรนี่แหละ ก็เรารอโหลดไปนะครับ ผมโหลด Far Cry 3 อยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอในคลิปหน้าฮะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม